กราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในช่อง MP Diary นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม xshot เหมือนเดิมนะ ก็หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปไปโคตรนานไม่ได้ลงไปกี่วันวะก็เกือบอาทิตย์แล้วมั้งไม่ได้ลงคลิปก็พอดีไม่ยังไงอย่าพูดแบบไม่ว่างก็ไม่เชิงนะ เพราะว่าผมทำงานมามันก็อยากจะพักเนาะก็เลยขี้เกียจนะก็เลยพักยาว <laughs> พักไปหลายวันเลย ก็วันนี้ผมก็จะมาเปิดกล่องด่านใหม่อะทุกคนเนี่ยผมดองกล่องไว้ ดองไว้กี่กล่องวะ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ดองไว้ 17 กล่อง ก็ ตอนแรกว่าจะอัด ลงเสร็จแล้วก็ว่าลงด่านเสร็จนะ แล้วก็ว่าจะอัดก็ ยังไงอ่ะ มันดึกแล้วอ่ะ ผมก็เลยยังไม่อยากอัด เพราะว่าผมก็ไม่อยากจะพูดเสียงดังเนาะ เพราะมันดึกแล้ว ก็เลยยังไม่ได้อัดไง โอเค ปีกผมไม่มีแล้วอ่ะ ไม่มีปีกใส่แล้ว เดี๋ยวใส่ปีกนี้มาก่อน ก็เดี๋ยวเราจะรับกล่องมาเปิดกันเลย หวังว่า ผมจะไม่พลาดเหมือนคลิปเปิดกล่องคลิปที่แล้วนะ คือโคตรเสียดายเลย ปืนถาวร ผมก็ไม่ได้ดูดีๆนะ ไม่ใช่ว่าดูไม่ดีดิ ผมก็ไม่รู้ไงว่ามันเป็นปืนถาวรไง มันก็ไม่ได้เขียนว่าถาวร ผมก็ไม่ได้สังเกตเนาะ ถ้ามันเขียนว่าถาวรแบบเนี้ย แบบเป็นกล่องแล้วมันก็เขียนคำว่าถาวรเงี้ย ผมก็ พอเข้าใจอยู่ แต่มันขึ้นเป็นแบบวันมาเด็ก ผมก็นึกว่ามันเหมือนกันหมด เดี๋ยวขอลบของที่มันไม่จำเป็นออกก่อน พวกขยะพวกเนี้ย อันนี้ได้มา 88 วัน อันนี้ผมเปิดกล่องที่มัน drop จากพวกบอสตัวเล็กอะส่วน เรารอบนี้เราจะมาเปิดกล่องระดับยากกัน ขอรับไปก่อน สงสัยผมว่าผมต้องรอเวลาด้วยแหละ เพราะว่ามันน่าจะ drop ของที่มันให้เรารอเวลา มาโอเค เรามาเริ่มเปิดกันเลย ไหนดูดิ โหได้หลังอยู่ละ อันนี้ได้เซตเหรอ เซตมันมีโอกาส drop ถาวรหรือเปล่า เฮ้ย เซตแม่งออกรัวๆเลยว่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนกล่องบ้าง ได้มีด 89 วัน เฮ้ย มีดถาวรมาอีกแล้ว มีดถาวรมาอีกแล้ว โอ้โห มีแต่เซตว่ะ แล้วก็ปีก เซตเปิดดูดิ มีถาวรไหม เฮ้ย เซตถาวรนี่ว่ะ โอ้โห ดีอยู่ดีอยู่ ได้ของถาวรมาหนึ่งอัน อันนี้เป็นวัน วันเอามา เดี๋ยวค่อยไปลบทิ้ง นี่ก็วันเหมือนกัน เฮ้ย ผมได้เซตถาวรมา เอาได้อีกอันหนึ่งแล้วเซตถาวร เฮ้ย ดีว่ะ แต่ผมก็ ยังไม่ชอบเซตมันอยู่ดีอะ มันเคลื่อนที่ไวบวก2ใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อน น่าจะเคลื่อนที่ไวบวก2แหละ เดี๋ยวผมขอรับมันที่มันเป็นวันมาก่อน เคลื่อนที่ไวบวก2เต้นฟื้นเลือดไวบวก5ผมก็ ไม่จำเป็นแหละแต่ผมก็จะเก็บไว้เพราะมันเป็นของถาวรไง นี่ก็ลบทิ้งไป รู้งี้ผมเอาของตัวผู้หญิงมาด้วยดีกว่าเมื่อกี้ น่าจะเอาตัวผู้ชายมา2อันเลย ปีกหลัง อันนี้ไม่เอาเฮ้ย skill นี่เอาอยู่ รับกล่องกันต่อ ดูซิว่าเราจะได้ปืน8ดาวถาวรไหม เฮ้ยของถาวรด่านนี้มัน drop ง่ายดีนะ ผมว่า ขอปืนหน่อยขอปืนหน่อยโอ้ได้หลังนี่มีแล้ว โอ้ยได้กล่องเซตอีกแล้ว ได้หลัง ยาวๆเลยปืนไม่ออกเลย โอ้ได้เซตอีกแล้ว หลัง89วัน เฮ้ย ขอปืนหน่อยไม่ได้เหรอปืน8ดาว อันนี้ก็ไม่ถาวร ดูยังไงว่าดูแบบไม่ถาวรถาวรกับไม่ถาวร อ๋อ ที่มันเขียนข้างบนว่า89 30วันนี่หรือเปล่าวะ ไม่น่าจะใช่นะ <laughs> ไม่น่าจะใช่โคราชกัน ช่างมันเถอะผมดูไม่เป็นนะ ก่อนหลังพวกนี้ผมมีถาวรหมดละ ลบทิ้งก่อน ก็มีน้องคนนึงบอกว่าให้เปิดไวๆหน่อยก็ได้จัดให้ อันไหนที่ ผมมีแล้วผมก็จะลบทิ้งให้หมดเลย ไปรับต่อ เอาหมดแล้ว เฮ้ย หมดไวจังวะ กล่องอะไรวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวรับปืนนี้มาด้วย ปืนรอบที่แล้วนะ หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วเฮ้ยเอาปีกนี้มาด้วยรับมา พอดีปีกผมมันหมดแล้วนะ นี่ดีกว่า กล่องสุดท้ายโอ้โหได้มีด89วัน อันนี้ได้ปืน6วัน ปืนไฟ14วัน ก็ ปืนไฟผมไม่รู้นะว่ามันมีดอกถาวรหรือเปล่าแต่ปืนนี้มีแน่นอน ปืนทุกกระบอกที่มัน drop ในด่านนะมีถาวรหมดแต่ไม่รู้ว่าปืนไฟมันมีหรือเปล่า ก็ประมาณนี้ ของผมก็ได้ถาวรมาเยอะละ ด่านนี้นะ ออกโคตรง่ายง่ายกว่าระเบิด JD อีก แต่ ถ้าให้เลือกก็ระเบิด JD ดีกว่าเพราะว่ามันแรงกว่าไง คือมันไม่ออกอะมันออกยาก หรือว่าด่านมันนานแล้วมันเลย drop ยากไปหน่อย โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้มาแบบสั้นๆหน่อย ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ